ชายผู้มีความกตัญญูต่อพระบิดาเป็นที่สุด สวัสดีครับ เรื่องเล่าล้านนา by ครูหนานวันนี้ เราจะมาปะกันในเรื่องอะไรอย่างนะครับ คอยติดตามนะครับ ดอยขุนตาลนะครับซึ่งมีความสูงถึง 1,348 เมตรนะครับ ซึ่งมีความสูงชันมาเป็นเทือกเขาผีปันน้ำนะครับกั้นระหว่าง จังหวัดลำปางกับ จังหวัดลำพูนนะครับ บนดอยที่สูงที่สุดนะครับ ตอนนั้น ก็จะมี ประวัติความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เจ้าป้อขุนตาลนะครับถ้าใครนั่งรถไฟนะครับ มาจากกรุงเทพเพื่อจะขึ้นมาทางเหนือนะครับ จะมาถึงลำพูนเชียงใหม่ก็ต้อง เข้าอุโมงค์นะครับ ซึ่ง เป็นอุโมงค์ที่ลอดดอยขุนตาลนะครับ วันนี้ครูหนานจะอู้เรื่องเจ้าป้อขุนตาลนะครับเจ้าป้อขุนตาลเป็นไผนะครับ แล้วทำไมมีความสำคัญต่อคนละปูนนะครับ เจ้าป้อขุนตาลนะครับมีชื่อเดิมว่าพญาเบิกนะครับครองเมืองเขลางนครนะครับ พญาเบิกเป็นลูกของพญายีบาซึ่งครองเมืองหริภุญชัย ในราชวงศ์จามเทวีนะครับ เมื่อครั้งหนึ่งนะครับได้เกิดสงครามก็คือ พญามังรายนะครับ เจ้าเมืองเจียงไฮ้ ได้ยกทัพมาเพื่อที่จะยึดเมืองละปูนนะครับ พญายีมาก็ได้ หลบหนีนะครับข้าศึกออกจากเมืองละปูนไปเพื่อจะไป ปึ้งบารมีของลูกชายนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองเขลางนะครับ พญาเบิกนะครับก็ได้ต้อนรับป้อตัวเก่าเป็นอย่างดีแล้วก็ ฝึกฝนไพร่พลนะครับ เพื่อที่ว่าวันหนึ่งนะครับ ตัวเก่าเนี่ยจะ กลับมายึดเมืองลำพูนคืนจากพญามังรายให้ได้นะครับ ใช้เวลาถึง 14 ปีนะครับในการ ฝึกไพร่พลแล้วก็เตรียมเสบียงอาหารเพื่อจะมาบุกเมืองลำพูน เพื่อจะยึดคืนเอาเมืองให้ป่อตัวเก่านะครับ แต่ครั้งนั้นนะครับพญาเบิกก็ได้ยกทัพมาที่เมืองลำพูน แต่ด้วยความแข็งแกร่งของ กองทัพของพญามังรายนะครับ ก็บ่สามารถที่จะ ยึดเมืองลำพูนได้นะครับทำให้ พญาเบิกเนี่ยถูกจับเป็นเฉลยศึกนะครับ แล้วก็ พญาเบิกได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมนะครับฆ่าจะได้ก็บ่ตายเอาอาวุธอย่างฟันก็บ่เข้านะครับพญามังรายจึงสั่งให้ทหารนะครับ สังหารพญาเบิกโดยการขุดหลุมแล้วฝังทั้งเป็นนะครับพญาเบิกก็ได้ สิ้นใจตายนะครับ แล้วก็ ตอนนั้นนะครับ ทัพพญาเมืองรายตอนที่รบกันเนี่ยรบมานะครับไล่ตี พญาเบิกมาจนถึงบนดอยขุนตาลนะครับแล้วก็พญาเบิกก็ได้เสียชีวิตลงที่นั้นนะครับแล้วก็เจ้าเมืองละปูนลำปางนะครับก็ได้สร้างเป็นอนุสรณ์สถานว่าบุคคลท่านนี้เป็นบุคคลที่รักษาแผ่นดินของ ละปูนนะครับแล้วก็เมืองเขลางนคร เจ้าเมืองละปูนและลำปางก็ได้ตั้งศาลไว้บริเวณบนดอยขุนตาลนะครับซึ่ง ถามว่าคำว่าขุนตาลมาจากไหนนะครับสันนิษฐานไว้ว่ามาจากคำว่า ดอยขุนต้านนะครับหมายถึงต้านข้าศึกนะครับแต่พอมาถึงปัจจุบันก็เพี้ยนมาเป็นดอยขุนตาลนะครับปัจจุบันนี้ถ้าใครเดินทางไปจังหวัดลำปางนะครับถ้าจะเข้าอำเภอห้างฉัตรขึ้นไปบนดอยตรงนั้นนะครับก็จะมี อนุสาวรีย์ของ พญาเบิกหรือว่าชาวลำพูนและชาวลำปางขนานนามเพื่อเป็น เจ้าป่อขุนตาลนะครับปกปักรักษาเจ้าป่อขุนตาลปกปักรักษาบุคคลที่เดินทาง ผ่านไปผ่านมานะครับแล้วแห่งอย่างหนึ่งนะครับการขุดอุโมงค์ ลอดดอยขุนตาลนะครับมีอุปสรรคมากมายนะครับโดยวิศวกรชาวอังกฤษนะครับก็คือศาสตราจารย์จอร์จเซเดนะครับซึ่งเป็นวิศวกรชาวอังกฤษซึ่ง รัชกาลรัชกาลที่ 5 ได้จ้างให้มาเป็นวิศวกรคุมในการขุดอุโมงค์ลอดดอยขุนตาลนะครับ ตอนขุดนี่ก็มีอุปสรรคมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไข้มาลาเรียนะครับแล้วก็สัตว์ป่าที่ดุร้ายนะครับกว่าจะสร้าง อุโมงค์เสร็จใช้เวลาถึง 11 ปีนะครับ เจ้าเมืองละปูนและเกาะเจ้าเมืองลำปางมีความเชื่อว่าที่ทำอุโมงค์ลอดถ้ำดอยขุนตาลสำเร็จเนี่ยด้วยบารมีของเจ้าป่อขุนตาลช่วยนะครับวันนี้เราก็อู้กันเรื่อง ประวัติของเจ้าป่อขุนตาลนะครับที่ เป็น วีรชนนะครับเป็นผู้ที่ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับทั้งลำพูนและลำปางนะครับ ก็ มีความเชื่อว่าเป็นเทพารักษ์นะครับที่คอยปกป้องคนที่เดินทางไปมานะครับสำหรับวันนี้ครูหนานก็ฝากไว้นะครับสำหรับประวัติของเจ้าพ่อขุนตาลนะครับหวังว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ อาจจะได้ความรู้นะครับว่าดอยขุนตาลหรือว่าเวลาขี่รถผ่านทำไมมีศาลอยู่ตรงนั้นนะครับสำหรับวันนี้เรื่องเล่าล้านนา by ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ